งวดนี้นะครับเด่นที่เลขหนึ่งและเลขแปดครับหนึ่งกับแปดซึ่งเป็นตัว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้แล้วก็เพจคนมักหวยสนมนิววันนี้จันทร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใกล้ช่วงเวลาหวยออกเพื่อนบ้านหวยลาวพัฒนางวดนี้จะมีตัวไหนเดี๋ยวฟังสูตรคิดสูตรคำนวณตัวเลขเอาไปปรับเอาไปผสมหรือเอาไปเทียบเคียงกับสูตรคิดสูตรคำนวณของแม่แม่ป้าป้าที่กำลังรับชมอยู่ซึ่งเป็นตัวของเราหรือครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับตัวเลขที่ในสูตรคิดสูตรคำนวณเดี๋ยว เอ ไอ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งกันในคลิปต่อไปกันแล้วกันฝากติดตามเพจด้วยนะครับสนมนิววาไรตี้เพจคนมักหวยสนมนิวแล้วก็ YouTube ช่อง YouTube นะครับสนมนิววาไรตี้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูนะครับเลขที่ในสูตรของผมเป็นแนวทางเท่านั้นงวดนี้นะครับเด่นที่เลขหนึ่งและเลขแปดครับหนึ่งกับแปดซึ่งเป็นตัวเด่นก็คือเลขหนึ่งตัวรองก็คือเลขแปดใครสายวิ่งสายออกกำลังกายก็ไปเลขหนึ่งกับเลขแปดนะครับ ในส่วนของเลขสี่ตัวมีดังนี้ครับมีเก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์มาแล้วก็หนึ่ง แปดจับคู่เป็นเลขตัวเด่นตัวรองจับคู่เข้ามาหาด้วยกันนั่นเองนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง แปดใครชอบในชุดนี้ลองจับวินคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับว่าจับคู่ได้ตัวไหนบ้างแต่ในส่วนตัวของผมนะครับมีหนึ่งกับแปดเป็นตัวเด่นและตัวรองซึ่งผมนำเอาตัวเด่นและตัวรองแยกออกจากกันมีดังนี้นะครับ เลขหนึ่งประกอบไปด้วยหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปดและหนึ่ง เก้าครับมีแค่สี่คู่แค่นี้ว่าจะเอาห้าคู่เดี๋ยวเยอะเกินไป <laughs> เออเดี๋ยวเยอะนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับเลขแปดครับแปดประกอบไปด้วย แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ห้าและแปด หกครับ แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ห้าและแปด หกตัดแปด เก้าออกออกไปแล้วเพราะว่าวันศุกร์ที่ผ่านมามันออกแปด เก้า เก้า แปดไปแล้วเลยตัดออกออกอีกได้นะใช่ไหมล่ะ ในส่วนของตัวเน้นนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง เก้าและแปด สามครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้าและแปด สามนั่นเองนี่คือตัวชุดเด่นที่แยกออกมาจากชุดย่อยนะครับเอาละชุดย่อยแยกออกมาเป็นชุดเด่นนั่นเองนี่คือแนวทางสำหรับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมอีกไม่กี่ชั่วโมงจะถึงนี้ครับเพื่อนบ้านหวยลาวพัฒนาใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนเนาะใครที่ชื่นชอบเรื่องของ เอ ไอ แหมให้พลาดนะครับศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าเข้าอยู่เข้าตัวแบบตัววิ่งอ่ะไม่ใช่เข้าแบบสองตัวหรือสามตัวแหมขอสักครั้งนะครับของ เอ ไอ ในคลิปหน้านะครับกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ เอ ไอ ในหวยเพื่อนบ้านลาวพัฒนาในงวดวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับทั้งเพจคนมักหวยสนมนิวคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับท่านชื่นชอบอะไรขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคครับสวัสดีครับ